คอมเมนต์ชาวต่างชาติ ความสวยงามของสนามบินสุวรรณภูมิ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติ หลังจากที่พวกเขานะครับได้เห็นความงดงามนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิ หรือบางคนเนี่ยนะครับก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่ได้มาสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ต้องบอกว่านะครับ UNESCO เนี่ยยกสนามบินสุวรรณภูมิติด 1 ใน 6 สนามบินที่สวยที่สุดในโลก ประจำปี 2024 นะครับ องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNESCO นะครับ ประกาศรางวัล The World Most Beautiful List 2024 สนามบินที่สวยที่สุดในโลก โดยยกให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของประเทศไทย ติดอันดับ 1 ใน 6 สนามบินที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ประจำปี 2024 จากสถาปัตยกรรมของอาคารเทียบเครื่องบินรองนะครับหลังที่ 1 หรือว่า Z1 โดย 6 สนามบินที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ประจำปี 2567 ประกอบด้วยอาคาร Z1 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประเทศไทย อาคารผู้โดยสาร E ท่าอากาศยานนานาชาติโลแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา อาคารผู้โดยสารที่ 2 ท่าอากาศยานชางอี ประเทศสิงคโปร์ ท่าอากาศยานนานาชาติยิส ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ท่าอากาศยานนานาชาติเฟลิเป้ แองเจเลส ประเทศเม็กซิโก และท่าอากาศยานนานาชาติแคนซัสซิตี้ ประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้นะครับ อาคาร Z1 ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลปรีเวไซหมวดหมู่สนามบิน โดยจะมีการประกาศผลในวันที่ 2 ธันวาคม ปี 2567 ณ สำนักงานใหญ่ UNESCO กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสนะครับ สำหรับอาคาร Z1 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ เป็นอาคาร 4 ชั้น และชั้นใต้ดิน 2 ชั้น มีพื้นที่ 216,000 ตารางเมตร มีประตูทางออกเชื่อมต่อกับหลุมจอดประชิดอาคารจำนวน 28 หลุมจอด ถือว่ามีความโดดเด่นด้านสถาปัตยกรรม อัตลักษณ์ การออกแบบการสร้างประสบการณ์ให้ผู้โดยสาร รวมทั้งให้ความสำคัญกับความยั่งยืนทางวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม สำหรับการตกแต่งอาคารนะครับ มีการนำจุดแข็งทางวัฒนธรรมมานำเสนอ ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรม และศิลปะที่สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทย ให้กลมกลืนกับโครงสร้างอาคารที่ทันสมัย ครอบคลุมทั้งประวัติศาสตร์ อัตลักษณ์ และวิถีชีวิต โดยผลงานการตกแต่งประติมากรรมชิ้นเอกนะครับ เป็นช้างคชสาร บริเวณโถงกลางของชั้น 3 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออกนะครับ หลังจากที่เราฟังเรื่องราวเหล่านี้ไปนะครับ เราลองมาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติดูนะครับว่าพวกเขามีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ฉันเพิ่งมาไทย 2 สัปดาห์ก่อน ฉันพบว่าสนามบินสุวรรณภูมิค่อนข้างดีและสะดวกสบาย ผ่านตม.รับซิมไทย เรียกแท็กซี่ ง่ายและรวดเร็ว ปัจจุบันฉันอยู่ที่หัวหิน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้แสดงความเห็นว่า ต้องยอมรับว่าประเทศไทยมีสนามบินที่ดีมาก มีรูปแบบที่เรียบง่ายแต่สมเหตุสมผล ไม่ว่าจะเดินทางระหว่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ตาม และท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า Airport Rail Link ก็เป็นตัวเลือกของฉันเสมอ มันสะดวกสบาย ไปจนถึงรถไฟฟ้า BTS และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้มาแสดงความเห็นว่า อาหารรสเลิศราคาท้องถิ่น ซึ่งคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ คนที่แสดงความเห็นว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามกับสนามบินดีๆ และคอมเมนต์นี้นะครับมากล่าวว่าเป็นสนามบินที่สะอาดและดีมาก ผู้คนมีความเป็นมิตร พนักงานบริการดีเยี่ยม มีพื้นที่เดินสบาย อากาศถ่ายเท สนามบินสบาย รักสนามบินไทย ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานะครับก็มากล่าวว่าสนามบินที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้แสดงความเห็นต่อไปอีกว่า ว้าว เป็นสนามบินที่วิเศษมาก ฉันชอบที่นี่ และคอมเมนต์นี้นะครับมากล่าวว่า ฉันคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่อัศจรรย์ และคอมเมนต์นี้นะครับมากล่าวว่า ใช่แล้วมันคือสนามบินสุวรรณภูมิ และเป็นหนึ่งในสนามบินที่ดีที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้แสดงความเห็นว่า ฉัน โอ้พระเจ้า ฉันทำงานที่สนามบินในสนามบินนานาชาตินิวออร์ลีน ฉันไม่เคยเห็นสนามบินที่สวยงามขนาดนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับ คนนี้แสดงความเห็นว่า ปีนี้ฉันอยู่ที่นั่นเพื่อเปลี่ยนเที่ยวบินจากออสเตรเลียไปอุดรธานี มันใหญ่มาก จนฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่มันเป็นสนามบินระดับไหน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้แสดงความเห็นต่อไปว่า ไม่ได้ไปที่นั่นมานานแล้ว แต่ดูเหมือนว่ามีผู้คนมากมายที่นั่น และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้เนี่ยนะครับมาแสดงความเห็นว่า ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งในฟิลิปปินส์จะมีสนามบินเดียวกันกับประเทศไทย หรือว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อื่นๆ ที่มีสนามบินสวยงามเช่นนี้ และท่านต่อมานะครับมาคอมเมนต์ว่า ฉันจะบินไปที่นั่นครั้งแรก ในการออกเดินทางไปประเทศไทย ผ่านทางไต้หวัน นี่เป็นครั้งแรกของฉัน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้แสดงความเห็นว่า แต่พื้นและถนนที่เข้ามาจำเป็นต้องได้รับการปรับปรุง และทำความสะอาดให้ดีขึ้นจริงๆนะ หรือท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าคนเข้ามาใช้พื้นที่เยอะ แต่ตั้งสิ่งของประดับประดาอะไรมากมายจนเสียพื้นที่ไปมิใช่น้อย คนนี้นะครับเป็นคนไทยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่า สนามบินสุวรรณภูมิเป็นหนึ่งในสนามบินที่น่าทึ่งที่ฉันเคยไปมาจนถึงปัจจุบัน ช่างเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เมื่อปีที่แล้วฉันได้มาเยือนสนามบินที่สวยงามแห่งนี้ หรือท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ฉันอยู่ที่นั่นในเดือนกันยายนที่ผ่านมา และฉันต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองและสัมภาระต่างๆ ซึ่งมันใช้เวลาไม่นานเลยในการตรวจเข้ามา และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้ก็มากล่าวว่า ฉันจะมาในเดือนมกราคมแทบรอไม่ไหว และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้แสดงความเห็นว่า รอไม่ไหวแล้วที่จะพบกับภรรยาในอนาคตของฉัน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้แสดงความเห็นว่า ยินดีที่ได้เห็นความก้าวหน้าสนามบินที่สวยงามแห่งนี้ และคอมเมนต์ต่อไปมากล่าวว่า อาจจะเป็นสนามบินที่ฉันชอบมากที่สุดในโลก ซึ่งท่านต่อมานะครับ ก็ได้มาตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ คุณมาจากประเทศไทยใช่ไหม และต้นเม้นต์นะครับ ตอบกลับว่าไม่ใช่ไม่เลย ฉันแค่มีความสุขที่ได้ผ่านสนามบินแห่งนี้หลายครั้ง และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้มาแสดงความเห็นว่า ฉันคิดถึงสนามบินที่ฉันไปเมื่อปีที่แล้ว ที่นี่รู้สึกเหมือนว่าฉันยังอยู่ที่นั่น และคอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับ แสดงความเห็นว่า คุณสามารถอยู่ด้วยวีซ่าท่องเที่ยวจากสหรัฐอเมริกาได้นานแค่ไหน ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็ได้มีคนมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้นะครับ คุณสามารถอยู่ได้ 60 วัน และหากต้องการคุณสามารถไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และขยายเวลาออกไปอีก 30 วันได้ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่าย 1,900 บาท โดยรวมแล้วคุณสามารถอยู่ได้ 90 วัน หากคุณขยายเวลา และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้แสดงความเห็นว่า ลูกสาวของฉันไปครั้งแรกในประเทศไทย ขึ้นแท็กซี่แล้วกำลังเดินทางไปโรงแรม ซึ่งมันสะดวกสบายสำหรับคนที่เดินทางครั้งแรก และคอมเมนต์นี้นะครับมากล่าวว่า ฉันไม่เคยดูวิดีโอเหล่านี้มาก่อน แต่ฉันเชื่อว่า นี่มันจะคุ้มค่า คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้แสดงความเห็นว่า ฉันเคยไปสนามบินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายแห่ง Suvarnabhumi เป็นหนึ่งในสนามบินที่ดีที่สุด มันง่ายมากสำหรับในการเดินทาง ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับที่ได้มาแสดงความเห็นถึงประสบการณ์ที่เคยมาสนามบินสุวรรณภูมินะครับหรือว่าบางคนนะครับได้รับชมความสวยงาม ความงดงามของสนามบินไปเนี่ยก็ได้มาชื่นชมนะครับว่าเป็นสนามบินที่สวยจริงๆนะครับและพวกเขานะครับก็กล่าวว่าจะมาประเทศไทยให้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ